สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊จ๋ามาบ้านหนองกี่เต่าเนาะค่ะ บ้านหนองกี่เต่านี่หลานเขย พ่อแม่เพิ่นปลูกมะเขือเทศ สิมีพันธุ์สีดาแล้วก็พันธุ์สีทองพันธุ์อีหยังนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ ว้า บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นได้ผู้ <laughs> งามงามเพิ่นเคยปลูกเพื่อนๆ เพิ่นปลูกเป็นการสร้างรายได้เข้าครอบครัวแล้วก็ แถวเตางอยนี่เพิ่นส่งเสริมมานะเพื่อนๆมีโรงงานรับซื้อ
ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะคะ
มีโรงงานรับซื้อนะเพื่อนๆมีโรงงานรับซื้อนะคะ นี่เพื่อนๆนี่ ตาปัดไปพุ่นก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์นะคะ เอ้ยนี่เพื่อนๆ แต่ก็ใช้น้ำพอสมควรนะคะ เพิ่นก็มีน้ำบ่อตรงนั้นเนาะค่ะมาลดนะลดคล้ายๆกันกับ ข้าวโพดนะคะเพื่อนๆโอ้มักสีดาอันมักอัน อีหยังก็ มะเขือเทศสีดากับมะเขือเทศสีทอง เพิ่นสิปลูกอยู่ประมาณ2-3รุ่นนะคะ เพื่อนๆหมายความว่า เพิ่นสิเก็บรุ่นนี้แล้วไปเก็บรุ่นนั้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงามๆระยะเวลาในการปลูกเนาะคะเพื่อนๆก็ประมาณ3 เดือนนะคะ3 เดือนเก็บผลผลิตเท่ากับ3 เดือน4 เดือนเก็บผลผลิตเท่ากับปลูกมันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ปุ๊ <laughs> เดี๋ยวพู <laughs> แม่ดอกไปย่างเบิ่งเดี๋ยวเจ้าของสวนเพื่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนเลี้ยงงัวพร้อมนะคะ แต่ว่างัวบ่เห็นเดี๋ยวเพื่อนเอาไปอันนั้นแล้วนี่ไปไปโอ้ น้องฟ้าย่างไป ย่างไปย่างไป เพิ่นสิเตรียมเก็บผลผลิตแล้วนะคะเพื่อนๆบางส่วนที่เป็นมะเขือเทศสีทอง เพิ่นเอิ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สิมีพ่อค้ามารับซื้อนะคะ เพราะว่าเพิ่นปลูกตอนเข้าดอกเข้างานนะคะเพื่อนๆว้าว คักคักคัก
เต็มเลย
เพื่อนเพื่อนนี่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 เพื่อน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  ไปไปไปสิเอานี่เขือเทศสีดาเพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่นี่
ต้นนึงได้แบบเยอะ
ว้า นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งให้มันอันนะโอ้ อันนี้ที่นี่ประเทศไทยเด้อเพื่อนๆ <laughs> นี่ ป้า ขออนุญาตย่างเร็วๆนิดนึงสิ เป็นยังจะว่าขออนุญาตย่างเร็วๆนิดนึงว้า เพื่อนเพื่อน เจ๊จ๋าตื่นเต้น ว้าย อันนี้ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำซอสน้ำมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆเพิ่นมีโรงงานเนาะค่ะ เพิ่นสิมารับนะคะ เพื่อนๆโอ้ยน้องฟ้าระวังซูนเด้อลูกเด้อ ว้า ดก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  ไม่ดองย่างเข้าไปพุ่นหนนะ โอ้ยเพื่อนๆดกมากๆ เดี๋ยวจะถอยมาก็สิให้เบิ่งแบบริมๆไปป่ายๆแบบนี้หนนะเพื่อนๆว้าย อีพ่ออีแม่นี่ ลูกหน่วยนี่เพื่อนๆ หน่วยแบบ นี่นี่ หน่วยใหญ่ระวังเห็ดอย่างน้องฟ้า <laughs> ว้าย เพื่อนๆ ดกมากๆ ดกอีหลีเพื่อนๆดกอีหลี อันนี้เพื่อนกำลังจะเก็บนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะใกล้เก็บผลผลิตแล้วนะคะเพื่อนๆอันพ่อดองเพิ่นว่าเดี๋ยวจะใกล้เก็บผลผลิตแล้วนะคะเบิ่งดูนี่ โอ้โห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 นี่ นี่นี่นี่ ว้าย แบบเยอะนะคะเพื่อนๆพี่ แม่นเบิดเลยอันนี้ ให้นี่ค่ะเพื่อนๆให้นี่เพื่อนสิเก็บผลผลิตแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ว้าย
เดือน
ปลูกมะเขือเทศ ปลูกมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆนี่นี่
สีอะไรแม่สีเขียวเหรอ
นี่ บ่แล้วก็สิเป็นสี
สีแดงเหรอ
เออ สีแดงสีชมพูสีอมไปอันนั้นแล้วเนาะ ว้ายเพื่อนๆเอ้ยนี่ ทางนี้นะคะ ส่วนมากเพิ่น ทางบ้านเตางอยเนาะค่ะเพื่อนๆทางบ้านเตางอยเนาะค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะปลูกมะเขือเทศส่งโรงงานนะคะ เพื่อนๆนี่ มะเขือเทศส่งโรงงานส่งตลาดแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆมะเขือเทศมีประโยชน์นะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ เพื่อนๆนี่นี่ นี่ เออกินมะเขือเทศเป็นประจำเฮ็ดให้ผิวสวยนะคะ เพื่อนๆ เฮ็ดให้ผิวสวยเด้อค่ะ กินมะเขือเทศเป็นประจำจริง ๆ เพราะว่าหมู่ยายจ๋านี่ กินมื้อนึงอาจจะว่าโพดเกินไปก็ได้นะคะเพื่อนๆมื้อละโล2 โลแบบนี้ค่ะนะเพิ่นกินเป็นประจำแทนผลไม้ชนิดอื่นก็ว่าได้ number one ก็คือมะเขือเทศ แก้มเพิ่นค่ะเพื่อนๆ แก้มเพิ่นค่ะ แก้มเพิ่นค่ะแดงอ่องต้องสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากยายจ๋านะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนยายจ๋าเพิ่นอยู่หมู่บ้านนี้เพื่อนๆแล้วเพิ่นก็ถึงหน้ามะเขือเทศนี่นะเพิ่นสิซื้อไว้ซื้อไว้นะค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ย อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เป็นข้าวดอกข้าวงานเพิ่นเนาะค่ะเพื่อนๆเพิ่นจะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เพื่อนๆ3 เดือนนะคะ3 เดือนนะคะ เพื่อนๆว้าย หลานสิกลับกรุงเทพยายจ๋าติดรถกลับบ้านนำเพื่อนๆแวะบ้านนำหนนะ ป้า ที่นี่ อลังการมากๆเพื่อนๆนี่ สองรุ่นเก็บรุ่นนี้เก็บฝั่งนี้ แล้วก็สิเก็บฝั่งนี้เพื่อนๆเดี๋ยวยายจ๋าสิให้เบิ่ง เพิ่นมีเทคนิคในการปลูกมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์เนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้พูดถึงว่าเพิ่นมีประสบการณ์ว้าย เบิ่งเด้ออ้ายเอื้อยแล้วนะ <laughs> ว้ายเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน ลูกใหญ่มาก <laughs> ลูกใหญ่มาก งาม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  นี่นี่ งามอะไรนะคะงามมากงามมาก งามมาก แล้วจะไปสัมภาษณ์เพื่อนเนาะเพื่อนๆนี่นี่ เฮ้แล้วเหรอบ่ งามมาก ว้าว มะเขือเทศเพื่อนๆ3 เดือนเนาะค่ะเบิ่งดูดอกเพิ่นนี่เพื่อนๆนี่ แล้วก็ดกเป็นมากเป็นมากขึ้นมาฮอดนี่เลยนะคะเพื่อนๆเพิ่นบอกว่าจะมี2ชนิดเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ยายจ๋าเข้ามากับบ่รู้ว่าชนิดใดแต่อันนี้เพิ่นว่าเป็นปลูกช่วงเขาดอกเขางันหั่นนะเพื่อนๆ ปลูกช่วงเขาดอกเขางันหั่นนะเพื่อนๆเพิ่นก็สิได้เก็บกันบางส่วนที่เป็นมะเขือเทศอันสีก็สิมีคน พ่อค้าเพราะว่ามีพ่อค้า มารับถึงสวนเลยนะคะเพื่อนๆว้าย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยข่อยสะอ่อนเด้เงิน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 แสนเงินแสนเงินแสนอยู่นี่นะคะ เงินแสนเงินล้านครึ่งล้านอยู่นี่นะคะเพื่อนๆมึงดูนี่ มึงดูนี่ผลผลิตนะคะ ผลผลิต ผลผลิตนะคะเพื่อนๆผลผลิตนะคะคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ประโยชน์เน้นๆประโยชน์เน้นๆเลยเพื่อนๆว้าย นี่ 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 กำลังเริ่มแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังเริ่มสุกเพื่อนว่าเอาฮะ ยายจ๋าว่าโอ้ยขออนุญาตเข้ามาเบิ่งอันนี้ก็เด้อ ว้ายเดี๋ยวเด้อเพื่อนๆว้าย ป่านกับอัน ป้า พี่น้องปองไป ยายจ๋าสะอ่อน ว้า สะอ่อนสะอ่อนเพื่อนๆสะอ่อน สะอ่อนมากๆพวก หน่วยใหญ่ๆนี่กำลังอันนั้นแล้วเพื่อนๆนี่กำลังออกสีๆแล้วนะคะเพื่อนๆว้ายลูกสำ มากอันนั้นเลยว้าย สวยงามสวยงามมากๆเพื่อนๆงามค่ะ งามหลายผู้ ผู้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  โอ้ย งามมากๆเพื่อนๆงามค่ะ งามอหลี พอดองเพิ่นว่ากำลังแล้วหนนะเพื่อนๆกำลัง โอ้ยอย่าจะสะอ่อน ว้าย โอ้ ว้าย นี่หน่วยใหญ่ใหญ่มาก ลูกใหญ่แท้ๆนี่เพื่อนๆ เพื่อนก็จะได้เก็บรุ่นต่อลุงว้าย ว้าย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  ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ป้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนว้า ใหญ่มาก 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 ใหญ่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  ใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆใหญ่มากมะเขือเทศทั้งใหญ่ทั้งดก ใหญ่มากๆว้าย สะอ่อน ใหญ่หลายดกหลายเพื่อนๆผู้ดก ดกดกเพื่อนๆนี่ ว้าย โอ้ย ดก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  ดกมาก ดกคักดกคัก ผู้ผู้ผู้ ดกคักดกคักดกคัก เจ้าว่าเขาถ่ายยายจ๋าแล้วว้ายกำลังเหลืองๆนะคะเพื่อนๆว้าว ดกดก ดกเลยกับลูกบักใหญ่ๆยังมีโอกาสได้มาถ่ายตอนเพิ่นเก็บเด้เพื่อนๆป้า ดกมากแสงก็สิเข้าได้เพื่อนๆแสงก็สิเข้าว้าย เพิ่นเลี้ยวแล้วได้ ไปเพื่อนๆมะเขือเทศว้าย ยายจ๋าตื่นเต้น ยายจ๋าตื่นเต้น มะเขือเทศสีดาเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดเป็นซอสเนาะค่ะเพื่อนๆเฮ็ดเป็นซอสพริกซอส อันธรรมดานะเพื่อนๆว้าย ยายจ๋าสะอ่อนเด้ ว้าย เพื่อนๆเอ้ย โพดแล้วโพดแล้วประสบการณ์เนาะค่ะเพื่อนๆประสบการณ์ไขมันเนาะค่ะ มีประสบการณ์การอันปลูกอันนี้เพื่อนโอ้ย หลายอันนี้ย่างแค่บางส่วนเนื่องจากเขาสิรอยายจ๋านะคะเพื่อนๆแปลงนี้ เป็นข้าวดอเนาะค่ะเพิ่นสิเก็บก่อนพอเพิ่นเฮ็ดอนาเสร็จคล้ายๆกันกับมันเลยเพื่อนๆคล้ายๆกันกับมันเลยนะคะเพื่อนๆพอนั้นเพิ่นก็มีลักนี่ลักอันนี้ตอกซ้ำไว้แล้วก็มีเสือกเนาะเน่งไว้บ่ให้เพิ่นล้มบ่ให้เพิ่นหักนะเพื่อนๆสองฝักผักเนาะค่ะเพิ่นสองผักเนาะค่ะเพื่อนๆบ้านนอกเนาะยายจ๋าว่าบ่ชัดต้องขออภัยนะคะ สองผักเพื่อนๆสองผักนี่หนึ่งสองมัดไว้นะเพราะว่าความสูงน่าจะ ถึงสะบือยายจ๋าเลยนะคะเพื่อนๆความสูงนะคะเพื่อนๆว้ายสะอ่อน สะอ่อนอ่อนซอนตื่นเต้นหลายไปไปไป ที่จริงสิมีหนึ่งสองแล้วเพิ่นก็ปลูกหญ้าพร้อมได้เพื่อนๆ เพิ่นปลูกหญ้าพร้อมได้พอดองเพิ่นปลูกหญ้าพอมาทางนี้ดีกว่า เป็นอย่างจังว่ามาทางนี้ ว้าย สะอ่อน สะอ่อนอ่อนซ่อนสะอ่อนนี่น้ำเพิ่นก็สิปล่อยแล้วก็ ลงท่อแล้วก็เข้าตรงนี้แล้วเพิ่นก็สิวิธีการเพิ่นก็เป่งน้ำคือปลูกมะเขือโพดเพื่อนๆนี่เพิ่นก็มีท่อวางวางแล้วก็ลงไปแล้วเพิ่นก็แปลงน้ำแล้วก็กั้นไว้เอาเสียมจก เครื่องมือที่ใช้ประจำก็คือจอบเนาะค่ะไว้กั้นน้ำเวลามันเพียงพอแล้วก็กั้นหมองนั้นหมองนี้แบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆก็คือเป่งเอาใส่น้ำเป็นตัวหลักนะคะใส่น้ำเป็นตัวหลักนะคะเพื่อนๆโอ้ ย ค่ะส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้ เพื่อนก็สิรอจากเก็บเกี่ยวตรงนั้นเนาะคะเพื่อนๆเก็บเกี่ยวตรงนั้นก็สิเป็นจังหวะตัวนี้พอเป็นจังหวะตัวนี้ ก็สิเป็นจังหวะตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บอันนี้เนาะคะเพื่อนๆมักอัน มะเขือเทศสีดานะคะราคาแตะบ่ได้นะคะ ตอนนี้จะไปตลาดขายของนี่กิโลละ150 บาทนะคะ กิโลละ150 บาท ที่ยายจ๋าซื้อในตลาดมาขายนะคะเพื่อนๆอันนี้ที่ยายจ๋าซื้อในตลาดมาขาย แต่อันนี้เพิ่นส่งโรงงานยายจ๋าก็บ่แน่ใจนะคะเพื่อนๆยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าเว้าผิดเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามะเขือเทศบางชนิดมะเขือเปรี้ยวมะเขือ เหลืองมะเขือสีทองนะเพื่อนๆราคาอาจจะแตกต่างกันไปเนาะค่ะเพื่อนๆหรือว่ามะเขือพันธุ์พระราชินีลูกน้อยๆนะเพื่อนๆไว้ไปตำใส่มะฮุ่งหรือว่าไปกินกับเกลือก็สิอีกราคานึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าเพื่อนๆท่านใด เห็นคลิปนี้แล้วฟังยายจ๋าพูดเฮ้ยยายคือว่าแบบนั้นมันจะเสียนั่นนี่นั่นนี่นี่ยายจ๋าต้องกราบขอโทษนะคะ บางชนิดราคาก็อาจจะแตกต่างกันไป หรือจังหวะเวลาแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป คือยายไปส่งของแต่ละราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆนี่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  มาเด้อที่นี่น้องจีเต่า เพิ่นก็สิใส่น้ำตัวรักเนี่ยเพิ่นก็ดูตรงนี้แล้วเพื่อนๆเพิ่นก็สิใส่น้ำรัก ใส่น้ำเป็นหลักนะเพื่อนๆใส่น้ำเป็นหลัก อันนี้ผู้เดียวสิไปสัมภาษณ์แม่ดองเพิ่นเดี๋ยว ไปไปไปเพิ่นอยู่เพื่อนอยู่ นี่นี่นี่เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นบอกว่า นี่ พ่อดองเป็นพันหยังอันนี้ฮะ ขออนุญาตเด้อ
เป็นพัน TO57
TO57 ระยะเวลาจักเดือนเก็บเกี่ยว
มันก็ประมาณ3 เดือน
ป้า ป้าคือคักแต่เข้าโรงงานอย่างเดียว
บ่มันก็เข้าส่งพ่อค้า
ส่งพ่อค้านำแล้วก็ส่งนำ
มันยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่อะนะฮะ
บ่ <laughs> แม่ดอก
มันผมฮาว2มันสิขึ้นฮาว3ฮาว4มันสิขึ้นไปเต็กนะ
บ่ ป้า
มันสุกมันสิแดงงามมันสิใหญ่กว่าหัน
บ่โอ้ยมันบ่ได้มาตอนแบบนั้นเนาะ
ตอนนี้มันพึ่งอะนะมันบ่ทันได้
เออ สงกรานต์นี่เบิดหรือยังเพื่อได้มาสิชวนเขามาเลยบ่ <laughs>
หมด สงกรานต์หมด ประมาณวันที่
บ่
25
25
มีนามันก็ฮู้หมด
โอ้ โรงงานเพิ่นมารับแล้วก็ทางนอกมารับพร้อม
เดือนได้อันนี้
บ่ ป้า ส่ำเดียวกับปลูกมันก้านเหลืองทางพุ้นเนาะ
เดินก็คือขายหมดเลยนะ
แต่เร็วกว่า ป้า สะออนนี่เงินเนาะ เงิน
ก็จักแล้วมันก็อยู่ในราคา
คือปีแล้วนี่ได้อยู่
บ่ บ่ ปีแล้วนี่ดีบ่
ดี
ราคาดี
ฟังแม่ดองเพิ่นว่าไป
มันได้อัน 10 บาท 9 บาท
ปีนี้ก็น่าสิอันนั้นอยู่ละมั้ง เพราะว่าราคามันขึ้นอยู่เด้
อันนี้ก็ได้แสนล่ะ
ป้า เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ป้า
แล้วก็ปลูกออกไปอีกทางนอกอันนี้อะนะ
บอส เตรียมมาเอาเด้อ เงิน
โอ้ย เอาไป
แซวหลานเกย โอ้ย คักๆ สะออนเนาะ
แต่ถ้าอยากได้มันหลาย อยากได้ฮะลูกนี่
เออ แม่น แม่น กับพ่อแม่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้ลูกนี่แหล้วเนาะ
ลูกวิดหนี้วิดสิน
เออ โอ้ย จังเนาะวิด เออ
เป็นหนี้เป็นสินไปหายืม
เออ
ได้ เออ ได้ อยากได้รถก็เอา พอก็สิ
เออ
เอาบาท
เพิ่น เพิ่น บอส น้อยใจบ่เฮ้ย เออ เออ เออ
มีอยู่สองคัน
เออ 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 อันนี้ไป เฮาได้เวลาแล้วบอก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อดอง ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ